ค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็มี item มาแนะนำนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ชอบกินคอลลาเจนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเมย์แนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น LEGANO คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่สารสกัดมาจากแซลมอนนะคะ แล้วก็อีกทั้งยังมีปริมาณคอลลาเจนมากถึง หมื่น มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองอีกด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาปวดเนื้อปวดตัวปวดไขข้อปวดเข่าต่างๆนะคะ ตัว LEGANO คอลลาเจนตัวนี้นะคะเขายังมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างนะคะ เนื้อเยื่อไขข้อกระดูกต่างๆนะคะ จะบรรเทาอาการปวดเหล่านี้ไปได้ด้วยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยมีส่วนผสมนะคะจากวิตามิน C E Glutathione นะคะ แล้วก็ Coenzyme Q สิบ ด้วยนะคะ สารสกัดเหล่านี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ ใครที่มีรอยแผลเป็นรอยด่างรอยดำนะคะ ถ้าเกิดกิน LEGANO ตัวนี้เนี่ยกินเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ ก็จะทำให้รอยต่างๆเหล่านั้นน่ะจางหายไปแล้วก็ผิวขาวสว่างกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่กังวลว่าคอลลาเจนเนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำตาล หรือว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานทานได้ไหมนะคะ ตัว LEGANO เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ สามารถทานได้ไม่กลัวอ้วนเลย แล้วก็อีกทั้งเนี่ยยังได้การรองรับจากองค์การอาหารและยานะคะ สำหรับใครที่มองหาคอลลาเจนนะคะเมย์ก็ฝากตัว LEGANO ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ